สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ อ่านไม่หมดกด YouTube มาพบกับ Nai phon ดูเลยนะครับ วันนี้ฝั่งคันนี้ท้องฟ้าแจ่มๆนะทางนู้นฟ้าร้องบึ้มฝนจะตก ครับเขาบอกตั้งแต่วันที่ สิบเก้าเป็นต้นไปนะครับพายุจะเข้า ฝนจะตกหนักบางพื้นที่นะครับกรุงเทพก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานก็ตกทั้งวันก็ขอให้ทุกท่าน ดูแลสุขภาพขับรถ ก็ใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวนะครับเดินทางไปไหนปลอดภัยทุกท่าน เดี๋ยววันนี้ Nai phon จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง YouTube พวกเรานี่แหละ ว่าช่วงนี้ทำไมมัน เงียบจังนะครับบางท่านก็บอกว่าเอ๊ะ YouTube ช่วงนี้มันเงียบๆมันเป็นเพราะอะไรนะครับเราจะทำยังไงต่อเราจะทำช่องเราอย่างไรนะครับ ต่อไปในช่วงที่ อาจจะเป็นขาลงก็ว่าได้ไอ้นี่เป็นแนวคิดของแต่ละท่านนะครับ แต่บางท่านเขาก็ปกติครับไม่มีอะไร ผิดแปลกแตกต่างนะครับ เดี๋ยว Nai phon จะมาเล่าให้ฟังนะครับสักครู่นะครับ ครับสวัสดีครับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับก็คือ ช่วงนี้ YouTube ทำไมมันดูแลดูเงียบๆจริงๆ มันก็ไม่เงียบนะครับมันก็ปกติ ทุกๆแพลตฟอร์มนั่นแหละมันก็มีขึ้นมีลง เหมือนกระแสคลิปกระแสเพลงหรือกระแส ดาราต่างๆมันก็เป็นเรื่องปกติเวลาเปลี่ยนบางอย่างมันก็ต้องเปลี่ยน นะครับ เช่นเดียวกันกับช่องเราเนาะแต่ผมก็จะมาเล่ารวมๆไม่ได้ว่าใครว่าเล่าตามประสบการณ์ ที่เห็นที่พบ ที่ ทำช่องมา สี่ห้า ปีนะ ก็ Nai phon ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากมาย อะไรนักแต่ว่า ก็ใส่ว่าเรามีประสบการณ์ พอสมควรพอจะมาเล่าสู่กันฟังถ่ายทอดเป็นแนวทางเป็นความรู้ เป็นวิธี หรือท่านใดชอบแนวคิด ก็อาจจะเก็บแนวคิด Nai phon ดูเลยไปใช้สักหนึ่งวิธีเอาไปเป็นวิทยาทานให้ทุกท่าน ได้รับชม เอ่อได้ต่อยอดเกี่ยวกับช่อง YouTube นะครับผม คือบางบางอย่าง คือเราก็ลืมนึกไปนะครับ ลืมคิดไปว่า มันไม่มีอะไรตลอดไปหรือยั่งยืนเนาะ ทุกอย่างมันมีขึ้นมีลง นะครับมันไม่เสมอไปนะครับ เออบางคลิปเราไม่ได้ตั้งใจ มันก็ปังซะงั้นนะครับ ทั้งทั้งที่ถ่ายทำก็กากาก วิดีโอก็กากากไม่มีไตเติ้ลไม่มี อะไรเลยนะครับแต่มันไปโดนใจคนดูผู้ชมนะครับ มันก็เลยทำให้คลิปนั้นมียอดวิวสูงนะครับโฆษณาก็ดีนะครับผม แต่การทำช่องนี่ไม่ใช่สักแต่ว่า ลงคลิปลงคลิปนะครับ หนึ่ง พันธมิตร YouTube ด้วยกัน เราก็ต้องนึกถึงตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราเกิด เติบโต เป็นช่อง YouTube ได้ทุกวันนี้เพราะว่า เพื่อนพันธมิตร YouTube เอ่อที่ทำมาด้วยกัน ที่มาเฝ้าไลฟ์ที่มาดูคลิปไปมาฉันดูเธอเธอดูฉัน ก็ทำอย่างนี้ บางที่บางท่านก็ บางเอ่อบางท่านก็ชวนกันตั้งกลุ่ม นะครับตั้งกลุ่ม ไลฟ์สดพรีเมียร์สลับไปกับทำคลิป บางท่านไม่ทำเลย ไม่ทำคลิปเลยพรีเมียร์อย่างเดียว นะครับหรือว่าไลฟ์สดอย่างเดียวก็มี นะครับบางช่องก็ ร้องเพลง cover อย่างเดียวก็มีนะครับ อันนี้ Nai phon ไม่ได้ว่าค่ะว่าช่องไหนเป็นพิเศษแต่ว่าเท่าที่ Nai phon สังเกตดูนะครับ เอ่อก็จะคุยเรื่อง cover เพลงก่อนนะครับ cover เพลงนี่เออถ้าเราเป็นอุ๋งอิงนะมันก็จะปังมันก็จะดัง นะครับเพราะเพลงที่เราร้อง cover คำว่า cover ก็คือเอาของคนอื่นมาร้อง นะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าเสียงเราเนี่ยอาจจะดีกว่า ต้นฉบับ ก็ได้ และก็แน่นอนอีกเสียงเราอาจจะ ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ แล้วก็ยังตั้งหน้าตั้งตา cover ไลฟ์สดนะครับแต่มันก็มีกลุ่มเพื่อนๆ พันธมิตร YouTube ด้วยกัน ที่ไปชม มาดูวิดีโอให้เรานะครับ นะครับ แนวคิดที่ Nai phon จะมาเล่าวันนี้ก็คือ พวกเราจะเอาแต่เพื่อน ที่ทำช่องด้วยกันนะ มาดูฉันดูเธอเธอดูฉันเสมอไปตลอดไปอย่างนี้เหรอ Nai phon คิดว่า สักวันหนึ่ง มันก็ต้องมี จากกัน เป็นที่แน่นอนในที่สุดอยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรตลอดไปมันทุกอย่างมันเกิดมา ก็รอรอการเปลี่ยนแปลง เพื่อนที่บอกว่า ไปเฝ้าไลฟ์ให้กัน ทุกไลฟ์จนจบ แต่สุดท้าย ก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยตอนนี้ ในคลิปวิดีโอก็ไม่ได้เจอ ในไลฟ์สดในพี่เมียก็ไม่เจอ จะด้วยเหตุผลร้อยแปดเหตุผลก็ตามนะครับ แต่ Nai phon ไม่ได้มาติ่งใครแต่ว่าพูดถึงว่า เล่าถึงว่ามันไม่มีอะไรตลอดไป ก็คือเพื่อนเขาก็ต้องมี ภาระ มีความรับผิดชอบเรื่องอื่นหลังจาก ผ่านกฎไปแล้ว ได้ได้สิบเหรียญไปแล้วได้ร้อยเหรียญไปแล้วสักวันหนึ่งทุกคนก็ต้องจากกันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่จากเป็นก็จากตายนะครับฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ช่องเราไม่เงียบ นะครับเสียงฟ้าร้องเนาะให้ช่องเราไม่เงียบ ความเงียบที่เราคิดก็คือ เออเอ๊ะคลิปวิดีโอเราทำไม ยอดวิวไม่ดีเลยไม่มีเพื่อนมาดู หนึ่งเราจะไปโทษเพื่อน เพื่อนที่ไหนก็เพื่อนที่ทำช่อง YouTube ด้วยกัน นะครับไม่ต้องไปโทษ มองตัวเองว่าคลิปเราเป็นยังไง ช่องเราทำคลิปแค่ไหน มีความพยายามตั้งใจ ลงทุนขนาดไหน นะครับ ส่วนเรื่องการไปการไปมาหาสู่ ฉันมิตรพันธมิตร YouTube เนี่ยฉันอยู่เธอเธออยู่ฉันเนี่ย ปกติเราก็ทำอยู่แล้วนะครับ เอ่อจริงอยู่ช่วงที่ไลฟ์สดเพื่อนๆก็บอกว่าฉันไม่ลืมเธอแน่นอน เธอมาช่วยฉันตลอดเลย ทุกไลฟ์เฝ้าจนจบขนมาสี่บ้านห้าบ้าน ด้วยความตั้งใจ ตั้งใจจริง บางคนก็ตั้งใจจริง นะส่วนมากจะตั้งใจจริงจะให้เพื่อนผ่านนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ หมูมาไก่ไป ฉันไลฟ์เธอมา เธอไลฟ์ฉันไปอะไรประมาณนั้นแต่ในที่สุดมันก็ไม่มีอะไรตลอดไป ใช่ไหมครับ YouTube เนี่ยฉะนั้น ช่องใหญ่ๆช่องที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำคอนเทนต์ทำเนื้อหาเพื่อให้คนข้างนอก หรือว่าคนทั่วๆไป เข้ามาชมคลิปเรานะครับ เข้ามาชมคลิปเรา ให้ได้ เราอย่าหวังแต่ว่าฉันดูเธอเธอดูฉันอยู่อย่างเงี้ยสักวันหนึ่งมันก็จะไม่มีอันนี้อีก มันก็จะมีต่อๆไปก็คือเพื่อนเก่าหายเราก็มีเพื่อนใหม่ นะเพื่อนใหม่มาแรกๆก็ไปมาไปมา ไปกลับไปกลับนะครับหลังๆเขาก็มีธุระมีเหตุจำเป็นมีเหตุผลร้อยแปดเหตุผลที่เขาจะไม่มาหาเรา ฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือ ไม่ใช่ทางปูนซีเมนต์นะครับทางที่ดีที่สุดในการทำช่องก็คือ เราต้องพัฒนาช่องเรา ศึกษาหาความรู้หาวิธี ว่าเราจะทำช่องอย่างไรเอาเนื้อหาอะไร มาให้คนดู ไม่ใช่ให้แต่เพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกันดูให้คนที่เขาไม่ได้ทำ YouTube แต่เขาเปิดแพลตฟอร์ม YouTube ดู ให้เข้ามาดูของเราด้วย อันที่สองก็คือ ทำคลิปให้คนดูได้ตลอด ทำให้ดูได้ตลอดเออ เผื่อเขา search หา อืม กินข้าวไม่อร่อยทำยังไงอย่างเงี้ย เขาก็ search มาเจอช่องเราเขาต้องดูแต่มันมีตัวเลือกเยอะนี่ ในกอในขอในงอเขาก็ทำแบบเรา กินข้าวแบบไหนให้อร่อย กินข้าวไม่ให้อร่อยทำยังไงเขาก็มา search ดู มันก็มาเจอช่องเราด้วยนะครับ นั่นแหละ คือเราจะทำคลิปยังไงให้คนดูได้ตลอด วันนี้ก็ดูได้ ปีหน้าก็กลับมาดูได้เรื่องเนี้ย นะครับเราก็อย่าไปหวังแต่ว่าทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนมาดู เพื่อนอยู่ทำ YouTube ด้วยกันเนี่ย เธอทำอัพขึ้นฉันไปหาเธอเธอมาดูฉันอะไรอย่างเงี้ยเราอย่าทำแต่แค่นี้เราต้องทำมองไปไกลๆว่า ให้คน มาดูย้อนหลังได้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนทำช่องหรือไม่ทำช่องก็ตามนะครับ นี่คือเรื่องที่ยากที่สุด ที่ยูทูบเบอร์เรา ทำยาก นะครับแต่ไม่เหลือบากกว่าแรงถ้าทุกคนพยายาม แล้วก็ใฝ่ฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากมีรายได้กับยูทูบเบอร์เราต้องพัฒนาตรงนี้ครับคือพัฒนาเนื้อหา เอามาลงในช่องเพื่อให้คนทั่วๆไปดู ไม่ใช่มามุ่งแต่ว่า ฉันดูเธอเธอดูฉัน ถ้าไม่มีคลิปลงฉันก็ไลฟ์สดเธอเข้ามา ตั้งกลุ่มกัน เวลาเธอไลฟ์ฉันก็ไปนะแห่กันไปตั้งกลุ่มกันสักวันหนึ่งก็จะมีวันนี้รักพรุ่งนี้เกลียดก็มี มันไม่ตลอดไปไงนะ ที่ตลอดไปที่สุดคือเนื้อหาในคลิปเราอ่ะเราจะทำยังไงให้คนดูได้ตลอดไป ปีหน้าปีต่อไปเรื่องเนี้ย คนก็เข้ามาดูได้ ใช่ไหมครับอันนั้นก็จะตลอดไป แต่ถ้า อันนี้Nai phonก็ไม่ได้ติงใครอีก ถือว่าคลิปกินข้าวอย่างเงี้ย บางคนก็กิน เอ่อกินแล้วก็จบไป มีเพื่อนเข้ามาดู กินปกติมันก็ไม่มีใครจะดูมีแต่เพื่อนทำช่องในกันแต่กินแปลกๆซดเลือด อ่าซกเล็กกิน จิ้งจกหย่อนใส่ปากอย่างเงี้ยกินแบบแปลกๆอ่ะคนดูคนดูแน่นอน นะไม่ว่าเราหรือว่าคนอื่นก็ตาม แต่เราจะทำได้เสมอตลอดไปเหรอ มันก็ไม่ตลอดไปแต่บางอย่างเราคลิปกินนี่บางทีมันก็จบแล้วจบเลยอาศัยว่าปริมาณ วันนี้ส้มตำพรุ่งนี้ ตำกล้วยมะรืนนี้ตำข่าตำเมี่ยงอะไรก็ได้ มันก็ได้เหมือนกันหมดอะมันไม่มีอะไรเป็นมาตรฐาน แน่นอนมันขึ้นอยู่กับการนำเสนอในคลิปเรา มันแล้วก็มีอีกหลายปัจจัยอีกหน้าปกคลิปบางคนก็ไม่ทำ อยู่ๆก็ขึ้นมาฉายไตเติ้ลก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราทำได้เราก็ลองฝึก นะลองฝึกทำเดี๋ยวก็เก่งเองนะครับไม่มีใครเก่งกว่าใครบางคนอย่างNai phonก็ไม่ได้เก่งนะก็ยังทำผิดกฎ YouTube เหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องแต่เราก็อาศัยว่าศึกษามาก แต่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นประสบการณ์มาเล่าต่อๆกันนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดของ YouTube ก็คือเนื้อหาที่เราจะเอามาลง ให้คนดูทั่วไป ดูได้ตลอด พรุ่งนี้ดูได้อาทิตย์หน้าดูได้ ปีหน้าหรือปีต่อๆไปเรื่องนี้ก็มีคนมาดูอันนี้แหละคือ หัวใจการทำ YouTube ที่สำคัญ ต้นๆก็คือคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่เราจะมาลง นะครับ Nai phon ก็มาฝาก เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับท่านที่กำลังทำช่องใหม่หรือท่านที่กำลังจะถอย กำลังจะท้อจากการทำ YouTube เหรียญก็ลดวิวก็น้อยนะครับ เราก็หันมามองตัวเองนะครับจะเพิ่งไปมองคนอื่นลองไปดูคลิป เอ่อเพื่อนๆช่องที่เขาดังๆอ่ะเขาไม่ได้เพิ่งมาดังนะ ยกเว้นพวกอย่างอุ๋งอิงหรือว่าดารานักแสดงที่เขามาทำช่องเขามีพื้นเขามี เอฟ ซี อยู่แล้วอันนั้นเขาไปไวเราจะไปเปรียบเทียบ เอาเราเนี่ยโนเนม Nai phon มาจากไหนก็ไม่รู้เพิ่งมารู้จักใน YouTube นี่เอง นะใช่ไหมครับมันก็ไม่มีอะไรยั่งยืนตอนแรกก็รักกันพอหลังๆก็มีเรื่อง นู่นนี่นั่น จะไปหวังว่าจะมาตั้งกลุ่มพี่เมียแล้วก็มาไลฟ์สดแห่กันมาโยนเหรียญแห่กันมา มันไม่ตลอดไปหรอกสักวันหนึ่งก็ต้องมีเรื่อง ไม่พอใจมีเรื่องที่มีเหตุจำเป็น ของแต่ละคนแต่ละคนที่เขาจะมาดูให้เราเนี่ยมันไม่มี นะครับถึงแม้อยู่ถึงถึงแม้ว่า ตอนไลฟ์สดมาเฝ้าไลฟ์กันคุณไลฟ์ฉันก็ไลฟ์ผัดตากันพอจบ เวลาคุณก็ได้แล้วนี่ผมก็ไปเฝ้าคุณ จบแล้ว ฉันก็มาเฝ้าคุณจบแล้วอ่ะมันก็ผ่านแล้วผ่านแล้วก็จบกันไป มันก็โอเคแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมฉันต้องมานั่งเฝ้าดูคุณทุกคลิปทุกคลิป นะสักวันหนึ่งเขาก็ต้องคิดอย่างนี้ ใช่ไหมครับ อีกเรื่องหนึ่งบางที เเรานี่ เพิ่งทำช่องใหม่ เราก็ต้องทำแบบ พันธมิตรกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันจริงใจต่อกันก็คือ ฉันไป เธอมาฉันมาเธอไปไปดูกันไปกันมาดูให้ถูกต้อง YouTube เขารู้หมดแหละเราดูยังไงแต่เราดูให้ถูกต้อง ในช่วงที่เราทำช่องใหม่ๆนะครับส่วนต่อไปอย่างที่ Nai phon บอกอ่ะมันก็ไม่มีอะไรตลอดไป พอทุกคนผ่านสิบเหรียญผ่านร้อยเหรียญได้พิน ได้โฆษณาเรียบร้อยมันก็ค่อยๆห่างกันห่างไปสุดท้ายก็ไม่มาไม่เจอกันอีกเลย ใช่ไหมครับ เอ่อเรื่องที่สองก็คือ ทำไม YouTube ช่วงนี้แลดูเงียบก็คือหนึ่ง มันมีแพลตฟอร์มอื่นมาแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็น TikTok Reel Facebook อ่าแล้วก็ Line Voom อันนี้ Reel กับ Line Voom นี่กำลังมาแรงคนกำลังสนใจคนก็วางมือจาก YouTube ก็ไปเล่น Reel มั่ง ไปเล่น Reel ไปเล่น Line Voom ทางแพลตฟอร์มอื่นก็จะ โฆษณาว่า แล้วก็เพื่อนที่ไปทำก็โฆษณาต่อ อุ๊ยได้เงินง่ายนะเรียวได้เงินง่าย เออไลน์บูมก็ได้เงินง่าย เออบางคนก็ทำแล้วไม่เห็นง่ายเลยมันก็พอๆกับ YouTube แหละบางคนก็ว่าอย่างนี้เนาะเอาไปเอามาเอออันนี้ก็วางไปทางนู้นเพิ่งเริ่มเพิ่งบางทีก็ไม่ผ่านด้วยซ้ำเราไปทำวูมอีก TikTok อีก ไม่รู้จะเอาอะไรกันแน่อ่าทั้ง YouTube ทั้ง ไลน์ ทั้งอ่า TikTok ทั้งเรียว เออไม่รู้ไม่รู้จะทำอะไรกันแน่นะคนก็เลยแบบ กล้ากลัวกลัวไปไปมามา จะทิ้งนี่ก็เสียดายรักพี่เสียดายน้อง <laughs> ก็ไปทำเรียว เรียวก็ มันไม่ได้เห็นทันทีนะครับรายได้อยู่ๆคุณจะมาปังแบบ อุ๋งอิงดาราเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ต่างกัน แรกๆทุกอย่างมันดูดีหมดมันก็ต้องโฆษณาเพื่อดึงดูดลูกค้าหรือว่ากลุ่มบุคคลมาทำ เพราะมันเป็นธุรกิจโซเชียลไง เขาก็ต้องแข่งขัน คนไปทำใหม่ๆรุ่นใหม่ๆอาจจะโอเค ได้จริงได้เยอะแต่รุ่นพอนานเข้ามันก็เพิ่มกฎระเบียบ มากขึ้นมากขึ้นเหมือนกับ YouTube นี่แหละ เหมือนกันมันก็จะมีกฎหยุมหยิมนี่นั่น เพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบ ในโลกโซเชียลไม่งั้นมันก็ผิดกฎ ผิดกฎหมาย นะไปละม่วงละเมิดสิทธิบุคคลอื่นลิขสิทธิ์เอ่ยอะไรเอ่ยไม่ต่างจาก YouTube นะครับ Nai phon แนะนำว่าให้ทำทีละอย่างก่อนให้มันสำเร็จแล้วค่อยไปทำ เรื่องอื่นต่อเรื่องนี้ยังไม่ได้สักเหรียญเลย YouTube ยังไม่ได้สักร้อยเหรียญเลยโตดไปเลียวแล้ว เออถ้าเคยได้ตังค์ก็ลองไปทำดูก็ได้ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ YouTube แลดูเงียบๆแต่ คนที่เขาทำช่องมาตั้งนาน คนโนเนมอย่างพวกเราเนี่ยไม่ใช่ดาราบุคคลสาธารณะเขาทำมาตั้งนานเขาทำมา เจ็ดแปด ปีบางคนเป็นสิบปีนะก็ถึงจะมียอด หกแสน เจ็ดแสน วิว ยอดวิวพันหกพันหมื่น นะครับเขาทำมานานนะครับเขาทำไปพัฒนาไปศึกษาไปเขาก็ไม่ได้เงียบเขาก็วิวเขาก็ดีปกติ เพราะเขาสม่ำเสมอลงคลิป เอ่ยสม่ำเสมอถามว่าไอ้คนกลุ่มใหญ่ๆ ที่เป็นปังอ่ะวิวเป็นล้านๆเนี่ย เขามาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆไหมเขาไม่ได้ตอบแต่ว่าเขามีวิธี เขามีวิธีที่จะตอบแทนหรือว่าจะขอบคุณ เอฟ ซี ของเขาก็คือการหาเนื้อหามาลง ให้แฟนเขาให้ เอฟ ซี เขาเนี่ยมาดู นั่นคือการตอบแทนนะครับ ทุกปีเขาก็จะมีการไลฟ์สดห้านาทีสิบนาทีครึ่งชั่วโมงเพื่อกล่าวขอบคุณ เอฟ ซี ที่ มาดูเขาเหนียวแน่น เป็นแสนเป็นล้าน subscribe อย่างเงี้ยเขาก็จะกล่าวขอบคุณรวมทีเดียวเขาจะไม่มานั่งตอบคอมเมนต์อย่างพวกเรา นะครับอันนั้นคือเขาตอบไม่ทันหรอกเพราะว่ายอดวิวเขาเยอะนั่นแหละครับคือสุดท้ายเนี่ย เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือ เนื้อหาในคลิป ที่เราจะเอามาลงนำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ หรือว่าบุคคลทั่วไปเข้ามาดูนี่คือหัวใจของการทำ YouTube หรือว่าทุกแพลตฟอร์ม ไม่ต่างกันเหมือนกันครับ คลิปนี้นายพลก็เอามาเล่าสู่กันฟังเป็นหนึ่งคลิป ท่านใดมีคอมเมนต์ดีๆมีเรื่องที่ที่ติชมก็ ติชมในใต้คลิปวิดีโอมาเล่าสู่นายพลดูเลยฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นายพลลาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
พูดไปแล้วครับ
ตัวกด subscribe
ไลค์แชร์และ subscribe ครับ
แชร์นายพลดูเลย
Don't forget to like, share, subscribe to Nai phon ดูเลยครับ Thank you for subscribing. Have a nice time and see you next video. Bye. And see you next video. Bye.